สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋วอยากกินผัดไทยจ้ะพี่น้องสาวอิ๋วเลยจัดผัดไทยมาเลยจ้ะผัดไทยแบบผัดไทยโบราณจ้ะ นี่ผัดไทยโบราณ กุ้งแห้งจ้ะ เนี่ยตัวใหญ่แห้ง มาจ้ะแซ่บๆน้ำสาวอิ๋วสาวอิ๋วปรุงมาเรียบร้อยเลยจ้ะพร้อมแซ่บเปรี้ยวๆหวานๆรสชาตินี้ ฝนก็สิตกจ้ะพี่น้องฟ้าฮ้องอยู่ แซ่บจ้ะ ยังบ่ทันเซาเสียงแหบดีอยู่จ้ะพี่น้อง ยังไออยู่แต่ก็อยากกินแห้งจ้ะ แซ่บสะใจแห้งจ้ะ ร้านนี้ใส่หมูสับจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างหลังเป็นหมกบุญเหลือจ้ะมันมาอีกแล้วจ้ะคลิปนี้ เห็นสาวอิ๋วถืออิหยังเขียวๆบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง คือแต่ว่าสิเป็นหญ้าสิเอาให้เพิ่นกินย่างนำก้นตลอดเลยจ้ะ ฟ้าฮ้องมาใกล้แล้วจ้ะพี่น้อง ถึงสิมีลมถึงสิมีฝนจั่งใดแมงวันก็ยังตอมคือเก่าจ้ะ สาวอิ๋วย้านฝนไล่อยู่เด้อจ้ะ กุ้งแห้งชิ้นใหญ่แฮงจ้ะ ลมเริ่มแฮงแล้วจ้ะพี่น้อง ลมแฮงขึ้นเรื่อยๆเลยจ้ะ ฟ้าฮ้องคักเลยจ้ะ ต้องฟ้าวกินแล้วจ้ะพี่น้องฝนกำลังจะมาแล้วจ้ะ เนื้อล้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บสะใจแฮงจ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า